One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ ที่นี่เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ให้ชมนิดนึงค่ะ ช่วงเช้าๆผู้คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ โตโต้กับพ่อใหญ่กำลังจะเดินทางอีกแล้วนะคะ เดินทางด้วยรถไฟก็สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวจะวนลงไปด้านล่างกันนะคะ พ่อใหญ่กำลังลงไปด้านหน้าโตโต้ค่ะ กำลังลงไปชานชาลานะคะ ตอนนี้ก็ลงมาด้านล่างตรงชานชาลาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะด้านล่างสถานีรถไฟใหญ่ประจำประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ หลากหลายเส้นทางทั่วภูมิภาคเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนรถไฟสีเหลืองก็คือสีรถไฟประจำประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ว่าได้ค่ะ คันนี้มีสองชั้นนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ เราไม่ได้รถยนต์มานะคะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นรถไฟกันนะคะกำลังหาที่นั่งเลยค่ะ ช่วงเช้าก็ถือว่าว่างๆนะคะ ทุกคนค่ะเที่ยวด้วยกันหนึ่งวันจ้า ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามไปด้วยกันนะคะ เราใช้เวลาเดินทางแค่ สี่สิบ นาทีจ้า อยู่บนรถไฟนะคะ ตอนนี้ก็ออกจากชานชาลาแล้วค่ะ ตามโตโต้ไปเลยนะคะ เปลี่ยนไปนั่งฝั่งทางนู้นคนเดียวนิดหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ สะดวกสบายการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ จากเหนือจรดใต้ก็เต็มที่ก็สามชั่วโมงค่ะ ก็ถึง ทั่วภูมิภาคของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะครับ ประเทศไม่ใหญ่มากค่ะ โล่งเลยทีเดียวเหมือนเราเหมาไปเลยก็ว่าได้นะคะ
Hier een echte molen komt hier. Echte molen, kijk. Nederlandse molen.
อีกไม่นาน ค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ
Oh, dat is mooi.
ทุกคนค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วจ้า ออกจากรถไฟแล้วเดินตามหลังผู้บ่าวนิดนึงค่ะ ทุกคนค่ะ หาทางเข้าเมืองกันก่อนนะคะ ทุกคน สำหรับเมืองนี้ชื่อว่าเมือง Leiden นะคะสำหรับเส้นสีขาวที่ทุกคนมองเห็นที่ตียาวไปนี้ก็คือสำหรับผู้พิการทางสายตาค่ะ เดินตามเส้นนี้ได้เลยนะคะ เมืองนี้ก็สลับลำคลองเหมือนกันค่ะ มาเจอลำคลองแรกแล้วนะคะ กังหันลมสัญลักษณ์ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆก็มาเจอพิพิธภัณฑ์ใหญ่ประจำของเมืองนี้นะคะ แต่พ่อใหญ่ว่าจะเข้าไปชมอยู่ค่ะ โตโต้ก็คงไม่ได้ถ่ายด้านในให้ชมนะคะ ออกจากพิพิธภัณฑ์มาแล้วค่ะ กำลังจะเข้าไปทางเมือง มาเจอลำคลองอีกแล้วจ้า กังหันลมอีกแล้วนะคะ ย้อนแสงนิดหนึ่งขออภัยด้วยนะคะ เที่ยวไปด้วยกันหนึ่งวันค่ะ สวยงามเหมือนกันค่ะเมืองนี้ถือว่าก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ อาจจะพอๆกับเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่ก็ได้นะคะ เสน่ห์ของเมืองที่มีลำคลองโตโต้ก็ชอบมากนะคะ ได้ล่องเรือนะคะ กินลมชมวิวสวยๆ อากาศกำลังดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับเมืองนี้โตโต้ก็มาครั้งแรกนะคะ มีลำคลองสลับกับเมืองไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ชอบมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งของเมืองนะคะ ทุกคนค่ะ ให้ชมวิวทิวทัศน์ริมลำคลองกันไปเรื่อยๆค่ะ ผู้คนก็ล่องเรือกัน บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ ช่วงอากาศดีๆช่วงนี้ก็ไปเที่ยวตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะคะ นอกบ้านบ้างในบ้านบ้าง ผสมผสานกันไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวค่ะ หาเดินเลาะเมืองกันนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ไหนๆก็มาแล้วจ้า ทางนี้ก็คือบ้านเป็นเรือหรือว่าเรือเป็นบ้านนะคะ ค่าใช้จ่ายก็พอๆกับบ้านเป็นหลังเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ริมคลองตรงนี้ค่ะ บ้านแต่ละหลังส่วนมากก็จะมีเรือส่วนตัวนะคะ ย่านแถวนี้ค่ะ แต่วิวทิวทัศน์สวยงามมากเหมือนกันนะคะสำหรับเมืองนี้ค่ะ นู่นพ่อใหญ่อยู่นู่นค่ะ หาถ่ายรูปอยู่นู่น จะรอบเมืองนี้กันหนึ่งวันนะคะ เข้ามาในนี้สิพ่อใหญ่เข้าไปดูอะไรคะทุกคน สงสัยย่านบ้านเก่าแก่ละมั้งคะ ตามเข้าไปชมซิว่าในนี้คืออะไร อะไร
Ik ben het tuintje, man.
อ๋อ บ้านผู้คนค่ะ ด้านใน
Gewone mens.
ประเทศแห่งจักรยานนะคะ เดินไปทางไหนก็จะเห็นจักรยานค่ะ เราเดินเราเหินก็ระวังจักรยานเท่านั้นนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามสำหรับเมืองที่มีลำคลองผ่านนะคะ โตโต้ก็อิจฉาเหมือนกันค่ะ นักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าเหมือนกำลังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมืองนี้จะเป็นลำคลองรอบๆเมืองค่ะ สวยค่ะ วันนี้อากาศก็ราวๆ สิบหกสิบเจ็ด องศาได้ค่ะ ถ้าเดินตามแดดก็อุ่นขึ้นมาร้อนขึ้นมานะคะ ถ้าตามร่มก็เย็นนิดๆค่ะ สักครู่เดียวโตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะหาร้านทานอาหารเที่ยงกันนะคะทุกคนค่ะ เข้ามาในร้านนี้ค่ะ ขายทั้งช็อกโกแลตทั้งอาหารเที่ยงด้วยนะคะ ก่อนจะนั่งก็ถ่ายวิดีโอช็อกโกแลตงามๆนิดนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันอาหารเที่ยงก็ประมาณนี้ค่ะ โตโต้ก็ขนมปังกับแซลมอนกับกาแฟคนละแก้วค่ะ เมื่อกี้พักเที่ยงกันค่ะ กินอาหารแล้วก็ได้เวลาเดินต่อนะคะ ทุกคนค่ะ เดินริมคลองนิดนึงค่ะ เรือก็จอดเป็นแถบเป็นแถวริมคลองนะคะ บ้านติดคลองก็จะมีทั้งรถยนต์จักรยานเรือ มีทุกอย่างสำหรับสัญจรรอนแรมเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับส่วนตัวเป็นคนที่ชอบมากนะคะสำหรับเมืองหรือว่าหมู่บ้านที่มีลำคลองหนองน้ำนะคะ หรือว่าแม่น้ำนะคะ โตโต้ชอบมากนะคะ เมืองนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ค่ะ เหมือนอัมสเตอร์ดัมเล็กๆเลยก็ว่าได้ อัมสเตอร์ดัมก็จะใหญ่กว่านี้แล้วก็จะลำคลองเยอะกว่านี้นะคะเลาะเมืองไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ริมคลองก็จะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ สามารถนั่งริมคลองตรงนี้ได้ค่ะ โอ้ยสวยงามนะคะ มนต์เสน่ห์ของริมคลองค่ะ เรือก็กำลังออกกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็มีพอสมควรค่ะ คนกำลังล่องเรือกันจ้า กำลังลงเรือกันนะฮะ จักรยานก็จอดเป็นแถบเป็นแถวครับ ประเทศแห่งจักรยานนะคะ นักท่องเที่ยวก็กำลังเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเดินเข้าย่านชุมชนนะคะ ย่านในเมืองนิดหนึ่งกำลังวุ่นวายเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ย่านนี้มีตลาดนัดริมคลองด้วยค่ะทุกคน มีหน้าคนคึกคักมากนะฮะ มีตลาดนัดริมคลองด้วยค่ะ นู่น ตลาดนัดริมคลองค่ะทุกคน ของขายก็พอสมควรนะคะ ตลาดนัดของขายเยอะมากค่ะทุกคน ผู้คนเยอะมากค่ะ ย่านนี้ก็สวยงามค่ะ แต่มีตลาดนัดสลับก็เลย ตอนนี้โตโต้ขึ้นมาจุดชมวิวของเมืองนี้นะคะ ถือว่าสูงพอสมควรค่ะ โอ้ยโบสถ์ด้านหน้าสวยมากค่ะทุกคน ผู้บ่าวก็นั่งเป็นแถวเลยนะฮะ ก็จะเดินวนรอบไปเรื่อยนะคะ กินลมชมวิวไปด้วยกันค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนเลาะเมือง Leiden หนึ่งวันนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ